กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก เป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุด ลักปราดของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันครูไพ่ทาโร่พุทธวิธีนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหุบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เพื่อนๆคะ ฝนตกลงมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวบีฟซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมานะคะจำนวนทั้งสิ้นสิบใบค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวบีจะเลือกไพ่ออกมาเลยนะคะ การเรียงไพ่ในวันนี้นะคะ อาจารย์บีฟซีคลายใจก็จะเรียงไพ่ตามตำแหน่งภพต่างๆ ทั้งสิบภพค่ะ ซึ่งการเรียงไพ่ในตำแหน่งภพต่างๆนี้ อาจารย์บีฟซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนากรสินเกษม อดีตนายก สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยสวยงามมากๆเลยทีเดียว เขาบ่งบอกให้ทราบว่านะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกในเดือน กรกฎาคมนี้ตัวท่านเองนะคะ ต้องเริ่มอัพพลังบวกตั้งแต่ตอนอยู่กับบ้านเลยอะในทุกๆเช้าที่ท่านตื่นนอนมานะ ให้ท่านก่อนลุกจากเตียง ท่านต้องคิดในเรื่องของพลังงานดีๆ พลังงานบวกนะคะ อัพพลังงานบวกๆเนี่ยเข้าไปให้เยอะๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม อย่างเช่น ท่านอาจจะขอบคุณในของเสียงฝนตกนะคะนะหรือท่านอาจจะขอบคุณแสงอาทิตย์ หรือท่านอาจขอบคุณพลังงานดีๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านในวันนี้ หรือท่านกล่าวคำขอบคุณในด้านของสิ่งที่เป็นความท้าทายที่ต้องเกิดขึ้นกับท่านตลอดทั้งวันนี้นะคะ หรือบางท่านอาจนำภาพมงคลเนี่ยติดไว้ รอบๆห้องนอนนะคะท่านสามารถมองไปยังภาพมงคลเหล่านั้นเนี่ยได้นะคะเพื่อเป็นการอัพพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเนี่ยให้กับตัวท่านค่ะหรือบางท่านนะคะลุกเออนอนสักพักหนึ่งแล้วก็อาบลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวไปวิ่งไปออกกำลังกายค่ะหรือบางท่านอาจนำตัวเองเข้าไปห้องพระสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอยู่ที่ห้องพระค่ะนะคะโอ้โห ท่านผู้ชมคะตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักมากเลยทีเดียวค่ะนะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหาในการทำคลิปของอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะและที่สำคัญไพ่ใบนี้บอกมาเลยนะคะท่านต้องมีในเรื่องของการยิ้มค่ะยิ้มไว้นะคะการยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมเขาสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเดินไปไหนไปทักทายผู้คนผู้ผู้คนเห็นเรายิ้มใบหน้าที่ยิ้มและเบิกบานใจเขาก็อยากจะเข้ามาใกล้ชิดต้องการที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะและเวลาเรายิ้มทุกครั้งที่เรายิ้มเป็นไงคะมีสารเอนโดรฟินหลั่งไหลออกมาอีกท่านผู้ชมทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีในด้านของความคิดสร้างสรรค์ที่ดีได้ตลอดทั้งวันตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะท่านที่เกิดราศีพิจิกโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบนจะอ่านไพ่ใบที่สองนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระค่ะโอ้โหท่านผู้ชมดูไพ่ใบนี้สิ อยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระค่ะนะคะไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศี พิจิกเนี่ยท่านต้องมีในด้านของการดูแลเอาอกเอาใจใส่นะคะในด้านของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีมีการดูแลในเรื่องของระบบภาษีให้ดีต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารการเงินให้ดีด้วยนะคะและในด้านของการที่ตัวท่านมีในด้านของความสงสัยในด้านของการบริหารการเงินท่านต้องนำตัวของท่านเองเนี่ยนะคะเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องของการการบริหารการเงินหรือท่านมีความสงสัยในเรื่องของระบบภาษีท่านก็ต้องนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะโดยท่านต้องทำไมคะต้องถามนะต้องศึกษาต้องค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการบริหารการเงินค่ะนะคะเห็นไหมโอ้โหไพ่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวท่านผู้ชมอ้ออย่างหนึ่งก็คือไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีพิจิกตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะการเงินการทองไม่ขาดมืออย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะเพราะว่า ริมฝีปากเนี่ยปิดอยู่นะคะถ้าคือปากเนี่ยไม่ได้อ้าไงคะนะเราไม่ได้อ้าปากเราปิดปากปิดนี่หมายความว่าเงินทองเนี่ยอยู่ครบการเงินการทองไม่รั่วไหลนะคะท่านผู้ชมตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกสามารถบริหารการเงินการทองได้อย่างดีเยี่ยมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดตัวท่านเองมีความต้องการในด้านของการศึกษาเรียนรู้มีความต้องการศึกษาเรียนรู้ในด้านของการบริหารการเงินเพิ่มเติมหรือมีในด้านของการศึกษาเรียนรู้ในด้านของภาษีเพิ่มเติมนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นอย่างแท้จริงนะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะท่านผู้ชมคะไพ่ใบที่สามเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของสหชะนะคะไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้นะคะดูแล้วมันมีความเขามีความอบอุ่นมากเลยนะคะใบนี้บอกว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านนะคะจะมีในด้านของปฏิเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ที่ดีค่ะกับทุกๆคนในวงการกับทุกๆคนที่อยู่ในวงสังคมในประเทศชาติและทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะการพูดคุยการติดต่อเจรจาพูดคุยกันด้วยปฏิสัมพันธ์ที่เป็นบวกมีความเป็น positive thinking นะคะเห็นไหมในไพ่ชัดเจนมากเลยค่ะในไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเองมีโอกาสได้รับความรักได้รับความปรารถนาดีได้รับความเมตตาปราณีนะคะจากทุกๆคนในวงการด้วยเช่นกันทุกคนในวงการมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อท่านนะคะโอ้ไพ่ใบนี้นะก็บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองเป็นไงคะปลอดภัยศัตรูศัตรูไม่มีค่ะนะคะดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นจังหวะที่ดีแล้วที่ตัวท่านเองสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันความรู้แบ่งปันทักษะต่างๆไปยังทุกๆคนในชาติในสังคมและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้นะคะเห็นไหมและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกอีกนิดนึงนะคะว่าเกณฑ์การเดินทางไปเหนือล่องใต้ของท่านเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะโอ้โหสุดยอดมากค่ะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก ต่อมานะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของพันธุค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกอาจมีในเรื่องของความรู้สึก ชอบที่จะอยู่ใน comfort zone ชอบที่จะอยู่ในเคหสถานชอบที่จะอยู่ในเวลาไปทำงานก็มักจะนั่งแต่ในออฟฟิศนั่งอยู่ในที่ทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติงานของท่านไม่ชอบไปไหน นะคะในไพ่ก็เตือนมาว่าท่านต้องนำตัวเองเนี่ยออกมาพบปะผู้คนนำตัวเองออกมาจาก comfort zone นำตัวเองมา แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกๆคนในวงสังคม อยู่ในที่ทำงานก็อาจจะมีในด้านของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ มีการประชุมมีการมีตติ้งกันนะคะ ในกับทุกๆคนในองค์กรนะคะ เห็นไหมอยู่ใน comfort zone ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่แต่กับบ้านอยู่ใน comfort zone เราไม่ได้ไปพบปะกับใคร หรือเราไม่ได้ติดต่อกับใครในช่องทางใดช่องทางหนึ่งเลยเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่แต่ในนี้เห็นไหมอยู่แต่ใน comfort zone ทำให้ตัวเราเองหมดโอกาสที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวแปลกๆใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับข้อดีของไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยได้รับความรักได้รับความจริงจังจริงใจจากคุณพ่อจากคุณแม่จากญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทค่ะนะคะเป็นความรักที่อบอุ่นมากๆค่ะและไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านที่เกิดราศีพิจิกควรต้องนำคุณแม่นะคะไปท่องเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวทะเลหรือบางท่านนะคะอาจจะสะดวกที่จะพาไปพาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวไปเหนือร่องใต้ได้ก็พาไปนะคะหรืออาจจะพาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะเห็นไหมในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านต้องมีในด้านของการแสดง ปฏิกิริยาเขาเรียกว่าในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านจะต้องมีในด้านของการแสดงความปฏิสัมพันธ์ที่ดีค่ะกับคุณแม่กับเพื่อนฝูงกับญาติพี่น้องกับคนใกล้ชิดให้มากเป็นพิเศษค่ะนำตัวเองออกมาจาก comfort zone นะคะท่านที่เกิดราศีพิจิก ต่อมานะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะโอ้โหดูไพ่ใบนี้แล้วรู้สึกเป็นไงคะปลอดภัย รู้สึกมีความสุขนะคะรู้สึกมีความอิ่มเอิบใจนะคะรู้สึกว่าเราเองเนี่ยปลอดภัยและมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์มีครูรุนะคะ นะมาคอยปกปักรักษามาคอยคุ้มครองเรานะคะเห็นไหมไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมากนะไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะหากตัวท่านเองนะต้องการเพิ่มศักยภาพเพิ่มความรอบรู้เพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถในด้านต่างๆของตัวท่านนะคะท่านต้องนำตัวเองเนี่ยเข้าไปพบกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องราวเหล่านั้นอย่างแท้จริง นะคะนำตัวเองไปศึกษาเรียนรู้กับผู้ที่มีความรู้ในระดับท็อปๆนะคะนำตัวเองไปนะคะเพราะสามารถทำให้ตัวท่านเนี่ยเพิ่มในด้านของศักยภาพความสามารถทักษะเพิ่มในด้านของวิทยาฐานะให้กับตัวของท่านเองได้นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นค่ะนะคะและในไพ่บ่งบอกให้ทราบนะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านไม่ได้โดดเดี่ยวและไม่โฮมอารมณ์แน่ๆค่ะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้บังคับบัญชาคอยให้การผลักดันคอยให้การสนับสนุนตัวท่านอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวโอ้โห ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมอ้อขอเสริมอีกนิดไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าลูกหลานบริวารเนี่ยให้การดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันค่ะตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ลูกหลานไม่ดื้อกับท่านนะคะและสำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานและองค์กรเป็นระดับหัวหน้านะคะลูกน้องบริวารก็จะให้ความเคารพให้ความเชื่อฟังตัวท่านเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันค่ะนะคะต่อมาค่ะโอ้โหท่านผู้ชมไพ่ใบนี้สดใสมากๆไพ่ใบนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของอริค่ะ นะเขาบอกบอกว่าความท้าทายเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่อาจจะมาเคยบั่นทอนจิตใจของตัวท่านนะคะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเขาจะสลายหายไป นะคะตัวท่านเองจะมีประสบการณ์ดีๆจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ และตัวท่านสามารถนำในด้านของความรอบรู้นำในด้านของประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยนะคะมาดำเนินชีวิตได้อย่างดีเยี่ยม นำพาชีวิตของตัวท่านให้สามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆเหล่านั้นไปได้อย่างดีเยี่ยมด้วยเช่นกันค่ะท่านที่เกิดราศีพิจิก ในนี้นะคะตัวท่านเองจะมีในเรื่องของพลังงานดีๆพลังงานชีวิตดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านทำให้ตัวท่านเองสามารถที่จะ ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆที่ท่านมีนะคะไปยังทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านไปยังทุกคนที่อยู่ในชาติในสังคมในโลกใบนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่ต้องการหรือว่ามีความรักและมีความชอบในการช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นจังหวะและเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยจะได้ทำสิ่งนั้นค่ะนะคะบางท่านก็อาจจะไปช่วยเหลือคนชราไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆท่านผู้ชม ต่อมาค่ะไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะโอ้โหสวยงามมากๆท่านผู้ชม ไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าสำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะตัวท่านเองเนี่ยที่เกิดราศีพิจิกท่านจะทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ให้ครอบครัวของท่านเนี่ยมีในด้านของความสุข มีในด้านของการเจริญเติบโต นะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น ตัวท่านจะมีในด้านของการดูแลเอาอกเอาใจใส่คนรักคนพิเศษของท่านอยู่อย่างตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะแต่มีเกณฑ์การแต่งงานหรือมีโครงการแต่งงานในไพ่บอกเลยว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะตัวท่านเองจะมีการพูดคุยกันระหว่างผู้ใหญ่นะคะทางฝ่ายท่านและก็ทางฝ่าย ของของคนพิเศษของท่าน นะการพูดคุยจะเป็นการผลักดันและสนับสนุนทำให้ตัวท่านได้แต่งงานกันเร็วขึ้น และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะในไพ่บอกเลยนะว่าท่านต้องลุกขึ้นมาดูแลเอาอกเอาใจใส่นะคะพัฒนาความสวยความงามความหล่อความเท่ของตัวท่านเนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะ นะและสำหรับท่านที่ไม่มีคู่นำตัวเองเนี่ยนะคะยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่นะคะจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวพัฒนาความหล่อความเท่ความสวยความงามของตัวเองเนี่ยให้มากๆค่ะนะคะนำตัวเองออกมาให้พบกับ คนพิเศษค่ะให้พบกับ ผู้ที่เขาต้องการเป็นแฟนกับคุณเนี่ยนำตัวเองออกมานะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกโอ้โหเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีเลยทีเดียวนะคะและไพ่ใบนี้นะก็ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าสำหรับท่านที่มี partner และหุ้นส่วน partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยเขาจะให้การผลักดันให้การสนับสนุนนะคะในธุรกิจการงานหน้าที่การงานของท่านเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทำให้ธุรกิจการงานของท่านมีการเจริญเติบโตเนี่ยนะคะมีชื่อเสียงโดดเด่นเด่นดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว นะคะโอ้โห ไพ่สวยงามมาก ต่อมานะคะท่านผู้ชม ไพ่ใบนี้เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของมรณะค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเขามีพลังงานดีมากๆไพ่ใบนี้นะครับเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจขอบ่งบอกก่อนไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบเลยนะคะว่าสุขภาพพลานามัยของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยสุขภาพพลานามัยดีแข็งแรงค่ะ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบเลยนะคะว่าสุขภาพพลานามัยของท่านที่เกิด ราศีพิจิกเนี่ยสุขภาพพลานามัยดีและแข็งแรงค่ะ ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยที่ดีและแข็งแรงมีจิตใจที่มั่นคงนะคะในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะโดยเฉพาะท่านที่ชอบปฏิบัติธรรมชอบไหว้พระนะหรือนำตัวเองเนี่ยไปเวลาไปโบสถ์นะคะไปปิดทองพระประธานในโบสถ์สวดชินบัญชรสวดอิติปิโส สวดพระคาถาเงินล้านนะคะทำจิตใจของตัวเองเนี่ยให้เบิกบานอิ่มเอมใจ นะนั่งสมาธิมีการฝึกการเจริญสติ รู้จิตรู้ใจของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยเป็นการดีเลยนะจะเป็นการดีมากเลยสำหรับท่านที่มีการฝึกในด้านของการฝึกการเจริญสติอยู่ตลอดเวลาจะช่วยทำให้สุขภาพพลานามัยของท่านเนี่ยแข็งแรงนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกจะทำให้ตัวท่านเองสามารถ บริหารจัดการดำเนินการในเรื่องราวต่างๆได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนเลยทีเดียวนะคะโอ้โหและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าเรื่องราวร้ายๆต่างๆที่ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นกับเขากับที่เคยเกิดขึ้นกับท่านนะคะเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเขาจะสลายหายไปค่ะนะคะ และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ปลายทางค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆและบางท่านบอกว่าอาจารย์แล้วเรื่องราวดีๆเหล่านี้จะอยู่กับ หนูนานไหมจะอยู่กับผมนานไหมจะอยู่กับดิฉันนานไหมในไพ่ใบนี้บอกเลยนะอยู่อีกนานนะคะสิ่งเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นความสงบสุขสงบใจเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้นะฮะ จะอยู่กับท่านเนี่ยอีกนานนะคะอยู่อีกนานเลยนะดังนั้นเป็นจังหวะดีและโอกาสดีเลยทีเดียวท่านที่เกิดราศีพิจิกให้รีบปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลห้าให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมตามศาสนาค่ะเห็นไหมฮะโอ้สดใสมาก ต่อมานะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของสุภะ ท่านผู้ชมคะบ้านท่านใดก็ตามนะที่รู้สึกแบบวางข้าวของเกะกะไม่เรียบร้อยนี่นะคะให้เก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะจัดฮวงจุ้ยให้เหมาะสม เพราะว่าข้าวของเหล่านั้นเนี่ยวางเกะกะไม่เรียบร้อยนะคะกีดขวางการเดินทางของการเงิน นะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยคอยดูแลนำฝุ่นออกเนี่ยให้หมดถ้าบ้านมีถ้าหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยฝุ่นเยอะตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ถือว่ากีดขวางการเดินทางของเงินเช่นกันทำให้เงินทองเนี่ยขาดมือดังนั้นท่านที่เกิดราศีพิจิกให้รีบดำเนินการโดยด่วนนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าที่บ้านของท่านเนี่ยมีนางฟ้าเทวดาเขาคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกต้องคอยทำความสะอาดบ้านเป็นประจำคอยจัดหลักฮวงจุ้ยให้ดีคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีนะคะและไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเห็นไหมและสุขภาพพลานามัยของคุณพ่อของคุณสุขภาพดีแข็งแรงด้วยค่ะท่านผู้ชมโอ้โห ไพ่สวยงามมากๆ ต่อมานะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะนะคะไพ่สวยงามมากเลยเป็นองค์พระพิฆเนศประทานพรด้วยสิคะโอ้โหขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีพิจิกด้วยนะคะธุรกิจการงานหน้าที่การงานของท่านเนี่ยที่ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้งแต่ท่านเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในธุรกิจการงานของท่านและท่านมีความต้องการมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าในการสรรสร้างสิ่งต่างๆที่ท่านเนี่ยลงมือทำท่านมีความมั่นใจมีความเป็นตัวของตัวเองสูงท่านมีเกณฑ์การวางแผนงานเนี่ยเป็นไปอย่างลำดับขั้นตอนนะคะและท่านมีความมั่นใจไม่ลังเลไม่สงสัยมีในด้านของการโฟกัสมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมและท่านน่ะมีในด้านของจิตใจที่อยู่กับงานนะคะมีวินัยค่ะให้กันเวลากับการงานในอย่างต่อเนื่องด้วยความอดทนมีความวิริยะอุตสาหะท่านลงมือทำอยู่ทุกวันแบบกัดไม่ปล่อยดังนั้นนะคะสิ่งที่ท่านกำลังสรรสร้างและลงมือทำเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างแน่นอนและร้อยเปอร์เซ็นต์นะไพ่ใบนี้เขายืนยันมาเลยทีเดียวเห็นไหมคะสำหรับท่านที่กำลังศึกษาเรียนรู้นะคะขอยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันว่าไม่ว่าท่านจะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องใด ก็ตามนะคะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเห็นไหมคะ และในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านก็เช่นกันมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านที่เกิดราศีพิจิกโอ้โห ท่านที่ดังนั้นนะท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์เขาเรียกว่าน้ำขึ้นเนี่ยให้รีบตักเหล็กกำลังร้อนก็ทำไมคะก็ยิ่งต้องรีบตีเร่งตีนะคะทำให้กำรูปเป็นร่างเนี่ยออกมานะคะขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีพิจิกด้วยค่ะหยิบจับสิ่งใดทำสิ่งใดได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลทุกวงการค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆและไปยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกจบลงแล้วเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ